สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ข้างบ้านของผมอีกตามเคยนะครับ ผมจะพาไปดูฝรั่ง ซึ่งเป็นฝรั่งไส้แดงสายพันธุ์ไต้หวันสองชนิดนะครับที่ผมปลูกไว้ ก็ซึ่งเป็นสองชนิดที่ที่คนกำลังนิยมปลูกกัน ก็ พันธุ์แรกก็จะเป็นในส่วนของ เฟิ่นหงมี่นะครับ แล้วก็หงเป่าสือนะ ซึ่ง เป็นฝรั่งไส้แดงเหมือนกัน ลักษณะ ผลก็ไม่แตกต่างกันมาก อันนึงก็จะกลม อันนึงก็จะ ออกลักษณะเหมือน รูปไข่หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูลักษณะความแตกต่างนะครับ ของฝรั่งสองชนิดนะ นะครับ นะครับ นี่ก็คือฝรั่งไส้แดงนะครับ เฟิ่นหงมี่ อ่า เฟิ่นหงมี่ ดูลักษณะใบนะครับ ลักษณะใบของเฟิ่นหงมี่ ใบจะยาว อ่า ใบเขาจะยาวมากนะครับ แล้วก็ตรงปลายใบ จะแหลม เนี่ย จะแหลมนะครับ ออกแหลมเลยแหละ ใต้ใบก็จะจะไม่ไม่ได้แดงเท่าไหร่นะครับเนี่ย ก็คือลักษณะเด่นเลยของพันธุ์นี้นะครับ เฟิ่นหงมี่ ใบเรียวยาว ปลายใบจะแหลม นะครับ สำหรับท่านที่ยังยังยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็คือถ้าเราสั่งซื้อฝรั่งสองชนิดนี้เนี่ย ถ้าเฟิ่นหงมี่เนี่ย ใบจะยาว เรียวแหลม เนี่ย อันนี้ก็คือใบแก่นะครับ เนี่ย ใบจะยาวมาก ต้นนี้เป็นกิ่งทาบนะ เป็นกิ่งทาบนะครับ ที่ผมซื้อมา ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ผมปลูกไว้ในวงวงบ่อซีเมนต์ไว้สองเดือน นะครับ ก็กำลังเจริญเติบโต แตกยอดแตกใบ เขาก็มีแตกในส่วนของ ดอกนะ แต่ผมนะครับ แต่ผมเด็ดทิ้งหมด เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวต้นเขาไม่โต อันนี้คือบรรยากาศข้างบ้านนะครับเนี่ย ก็จะมีฝรั่งหลายสายพันธุ์ที่ผมปลูกไว้เกือบสิบต้น อ่า ข้างหน้าก็เป็นสาลี่ไร้เมล็ดนะครับ ที่ผมตอนไว้ด้วยเนี่ย ไปไปดูในส่วนของหงเป่าสือกันดีกว่า อันนี้ก็หงเป่าสือเหมือนกันนะครับ แต่จะพาไปอีกดูอีกต้นหนึ่งที่ข้างหน้า อ่า อันนี้คือ ส้ม นะครับ อันนี้ต้นส้ม นะ ครับ นี่ก็คือนะครับฝรั่งหงเป่าสือ นะครับ ที่ผมปลูกไว้สองเดือน เป็นกิ่งทาบ นะครับ กิ่งทาบ ปลูกไว้สองเดือนก็ถือว่าเจริญเติบโตได้ดี ลักษณะเด่นเลยนะครับของ ฝรั่งหงเป่าสือนะ ดูที่ใบนะครับ ปลายใบเนี่ยนะครับ ปลายใบจะมน นะครับเนี่ยปลายใบมนซึ่งแตกต่าง กันมากกับเฟิ่นหงมี่นะครับ ปลายใบจะแหลมนะครับนี่ใบใหญ่มนปลายใบมนนะครับถ้าจะดูที่ ใบอ่อนจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับก็คือแนะนำให้ดูที่ ที่ใบแก่ของเขานะจะแตกต่างกันมากเลย นะครับ ใบใหญ่แล้วก็ปลายใบมนนะครับลักษณะเด่นเลยของฝรั่งหงเป่าสือนะครับถ้าเราไม่ได้เห็นลูกนะถ้าเราเห็นแค่ใบนะครับก็รู้เลยว่าฝรั่งพันธุ์นี้คือ ฝรั่งหงเป่าสือก็เป็นแค่ข้อมูลพื้นฐานในการ ดูฝรั่งนะครับดูชนิดฝรั่งนะเวลาเราซื้อเราจะได้ไม่โดนผู้ขายหลอกนะครับเนี่ยก็เป็นแค่ข้อมูลส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับมันก็มีความแตกต่างกันหลายอย่างนะแต่ที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูนะครับก็คือการเปรียบเทียบแค่ใบลักษณะ เด่นของใบแค่นั้นเองนะครับก็หวังว่านะครับจะเป็นข้อมูล นะครับ ในการเลือกซื้อฝรั่งของท่านที่สนใจอยากปลูกฝรั่งไส้แดงครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับติดตามรับชมช่องของวสันต์เกษตรวันหยุดสวัสดีครับ